องชาวเรียว Facebook แฟนเพจออเดียทวัฒน์ครับ วันนี้พาพี่พาน้องมาลงตะข่าย เลาะตามชายฝั่งครับ มาลองดูครับ มาลุ้นกันเช้าอีกครับ ไปครับ เพื่อจะได้ปลา เพื่อจะมีปลามาน้องพี่น้อง ไปพร้อมกันเลย ครับลงตะข่าย คอยดูไม้ร่มหนึ่งพี่น้อง ใส่มันได้ก่อน มันมีปลาให้ผมไหมเนี่ย เลาะฟังเลย บาดชิดคนลำน้ำมูลครับพี่น้อง วางตะข่ายให้ดูครับตอนเช้ามา ลุ้นกัน ได้ตัวสองตัวก็เอา เดี๋ยวพี่น้อง ฟังเลยครับ
បានយកស្នាញ់ដងហាមកបងត្រេលេងទៅ
จ้า
ត្រេលេងអត់បបាចាំគាត់អូលេង ហើយเดียว
ฮะ
ជួលេងខុសក្រុម
เออ
វាមនុស្សតាមជូន មានស្ដែងតាមหาធ្វើសត្វកងហាវិរហេកបានជុះ
ไม่ถูกจะได้รู้กันไปน้องชีวิต การทำหากินนี่ เผื่อมีปลามาถูกเช้ามาลุ้นเช้า จัดทรงนิดนึงครับ เดี๋ยวมีปลาหน่อยเป็นไงมันสิ โอ้โหดอกว่ามันสิมีบ่มี มันลุ้นอย่างเดียวเช้า เช้านี้มาลุ้นอย่างเดียวครับ หายากวันนี้ป้า ลาด โอ้มาเลยตัวเอ้า โอ้ได้เยอะรายการเยอะนี่ หนึ่งแต้มมาแล้วครับ ยังลุ้นอยู่ครับพี่น้อง นี่หนึ่งตัวครับ ตัวที่สองมาแล้วครับ ได้แล้วสองแต้ม มันมีปลาวิ่งมาหากิน ทำเลาะฝั่งเลาะตะลิ่ง เป็นวิชา อีกวิชาหนึ่ง อีกรูปแบบหนึ่งนะพี่น้อง ปลาตัวอะไรยังพี่น้องไปป้นอยู่นี่ ตัวที่สามครับ มีให้ชมเลยนะสามแต้ม ตรงนี้ก็ มันด้วย นี่สามสี่แต้มดู น้อง อู้ แต่บ่มีป้าจะได้นี่ ได้แล้วครับนี่ มาเลย ดาวเรืองเลย มาอีกตัวแล้วเนาะ ทอดดู ตัวพี่น้องนี่ ได้ทอดอยู่ครับตอนเย็น ปลามันมุดมา นู่นอีกตัวนึงพี่น้องได้แล้วได้แล้ว หมานอยู่เด้ ปลาหางแดงครับนี่ สวยเลยครับ พี่น้อง หลังจากที่ผมใส่วางตะข่ายเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาลุ้นกันตอนเช้า ก็ ดู หางแดง นี่ครับ พอได้ทอดเย็นเนี่ย เดี๋ยวมาลุ้นกันตอนเช้าครับมาสรุปผลงานอีกตอนเช้าเนาะ ทางไงมาลุ้นด้วยกันครับตอนเช้าครับ เย็นนี้เย็นแล้วไปกลับบ้านพี่น้องมาลุ้นกันเช้าครับ ไปครับพี่น้อง มาลุ้นตะข่ายตอนเช้าครับตอนนี้จะ6 โมงแล้วจะมีสักตัวไหมพี่น้อง จะสายไปทำงาน เงียบกริบเลยพี่น้องเอ้ย ไหนน้อ มันมีสักตัวเลยพี่น้อง โอ้ เห็นแล้วครับพี่น้อง หนึ่งตัวครับ ปลาตะเพียนครับพี่น้องมาแล้ว ตะเพียนสวยๆครับ นี่ครับ ใส่ถุงก่อน หนึ่งตัวมาแล้วครับ มีตัวเดียวก็ น้อง ปลาตองครับ มีปลาตอง เห็นเนาะ เป็นมาอีกตัวครับปลานกเขาพี่น้อง นี่ครับ ตัวที่3ครับ หางแดงนะครับพี่น้อง หางแดงหางแดง พอได้ปนครับพอได้ต้มเช้านี้อยู่ 3-4 ตัว มีอีกไหม มีอีกครับ ครับพี่น้องหางแดง หางแดงสวยๆเลยครับ ไม่เดินก็ไม่เดินเลย ปลา แล้วแต่ พื้นที่ครับพี่น้อง ตัดเป็นปลาตะเพียนครับ ใส่สวยๆครับ เอา พอได้ลุ้นยามเช้า มีแต้มไม่ชมครับพี่น้อง ไม่แห้วก็สุดยอดแล้ว โอ้2 ตัวครับ เอา สองตัวพี่น้องนี่ โอ้ปลาชะโดโลของผมแล้ว หางแข็งสวยๆเลยพี่น้อง มีไหม นี่แค่ สองตัวครับพี่น้องนี่ ครับ สวยๆเลยครับ ปลาสร้อยปลาขาวครับพี่น้อง ปลาสร้อยแล้วครับ ปลาตะเพียนครับ สวยๆครับพี่น้อง นี่ครับ เช้านี้ โอ้ น้อง มีปลาหนูด้วย นี่
ปีใหม่ อาทิตย์แรกอาทิตย์ที่สอง ก็ถือว่าเป็นช่วงของ การเฉลิมฉลอง
ได้แล้วครับพี่น้อง นี่ หัวหมู ลุ้นต่อไปครับ
นะครับเพื่อให้พี่น้อง
มีมาหากินเข้าป่ามาบอก
ที่แนวทางการปฏิบัตินั้นได้ร่วมกันทำบุญ ในช่วงปีใหม่
วิ่งครับสวยๆนี่ครับ
ฝากไปยังพี่น้องในชุมชนหลายท่าน
เอา ปลาหางแดงครับพี่น้องนี่
มา
สวยๆครับ
ขอจากคุณป้าเชิญ
เช้านี้ครับ
พี่น้องในชุมชนของเราได้รับทราบดังนี้ ขอเชิญชวนร่วมประเพณีบุญกองเดีข้าวเปลือก
ปลาขาวปลาสร้อยครับนี่พี่น้องไปทอดครับนี่
ประจำปี 2567 หรือว่าประจำปี 2568 ที่ผ่านมา
ปลาสร้อยสวยๆครับนี่
เราได้
ไอ้เกิดเลยพี่น้อง
เมื่อปีที่ผ่านมา
สองหัวพอแล้ว
ได้จัด
พอได้อยู่ได้กินครับ
เจดีย์ข้าวเปลือก
มีไซส์อยู่ครับมีไซส์อยู่
แต่ 9 มกราคม 2567 บุญกอง
ไปมอง ตะข่ายครับ
ท้องถิ่น
เลาะชายฝั่ง
ที่สืบเนื่องกันมา ตามประวัติเล่าว่าประเพณีบุญกองข้าวเปลือกนั้น
เอาหูยิ่งไม่เห็นครับ
จัดมาหลายพื้นที่ ทั้งการเวลาล่วงเลยผ่านไป
มีหนึ่งแต้มให้ชมครับ นี่ครับ
ในบางพื้นที่ประเพ
สวย
ณีได้ เลือนหายไป แต่ประเพณีบุญกองข้าวเปลือกหรือบุญกุลา ของอุบาสกอุบาสิกา วัดโพธิสรามตำบลท่าตูมอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นั้น
มีไหมตรงนี้
ยังคงอนุรักษ์ไว้อย่างต่อเนื่อง
อ๋อ มีปลาสร้อยอยู่ครับ ขาวๆนี่ พอได้ลุ้นครับนี่
เพื่อสมทบทุนศึกษาเพดานไม้แผ่เทียม
ทอดกรอบๆพี่น้อง
ในเจดีย์พระโกกับพระวิหาร อดีต เจ้าคณะอำเภอท่าตูมอดีตเจ้าวาดวัดโพธิสาราม
อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคครับ
วันที่ 8 9 มกราคม
พอได้ปลดพอได้ปนครับ
2567
นี่ครับอีกตัวครับนี่
ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกา
หางแดงครับ
ไป รับบริจาคต่อเจดีย์ข้าวเปลือก ทั้งสองวัด
หางแดงดีครับพี่น้อง
วันที่ 8 วันที่ 9 นะครับก็จะรับบริจาคข้าวเปลือกจากพี่น้องในชุมชน
นี่ครับ
ทั้งสามหมู่ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป สำหรับวันที่ 9 ครับสำหรับวันที่ 9 นั้นนะครับก็
ปลากงปลากาย
จะมีพิธีสูตรขวัญข้าวนะครับหลังจากเรานำข้าวมาที่วัด
เอา
แล้ว ในช่วงเย็นของวันที่ 9 มกราคม 2567 เวลา 17 นาฬิกา
ลานชอบพาไปกิน
5 โมงเย็นนะครับก็จะมีพิธีสูตรขวัญข้าว วันที่ 10 มกราคม 2567
ที่นะครับ
วันพระ
รอบ
วันที่ 10 มกราคม 2567 วันที่หลวงพ่อได้
ครับ พี่น้อง ถือว่าผลงานรอบเช้าครับ นี่น่าจะ6 โมงแล้วครับพี่น้อง ฟังพอได้ครับกับข้าวเย็นนี้ครับพี่น้อง ถือว่าเกือบ2 โลครับ อ่ะ ทางไง EP นี้ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่องออเดียทวัฒน์ กับการวางตะข่ายเลาะชายฝั่งนะครับหาอยู่หากินนะครับช่วงนี้ หายากครับพี่น้อง น้ำไม่ไหลน้ำไม่ขึ้นน้ำไม่ลดเลย อากาศเย็นปลาจับตัวใส่พี่นี้ ก็ขอ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ นะครับ สวัสดีครับ